มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนอกจากจะสนับสนุนและส่งเสริมด้านการเรียนการสอนแล้วนะคะ ยังบ่มเพาะบัณฑิตนักปฏิบัติให้เป็นทั้งคนดีและคนเก่งค่ะ จากกิจกรรมนะคะที่นายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ เพื่อแบ่งเบาแล้วก็แบ่งปันอาหารการกินนะคะ รวมถึงช่วยให้เด็กๆในหอในของเรานั้น ได้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกันค่ะ
เนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ ที่มีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 มาเป็นระยะเวลากว่า 2 ปีแล้วนะครับ องค์การนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาความเดือดร้อนที่นักศึกษาได้รับ รวมถึง คิดวิธีการที่จะมาบรรเทาหรือเยียวยานักศึกษาได้บ้างบางส่วน ส่วนตัวของในมหาวิทยาลัยเองนั้นที่ได้มีการเยียวยานักศึกษาไปบ้างแล้วนะครับ เช่น การลดธรรมเนียมการศึกษา การแจกแท็บเล็ตเพื่อการศึกษาที่จะใช้ในการเรียนออนไลน์ รวมถึงการยืดระยะเวลาในการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาออกไป ซึ่งตรงนี้เองนักศึกษาก็คงจะได้รับ สิทธิประโยชน์ตรงนี้อย่างทั่วถึง ส่วนในขององค์การนักศึกษานะครับ องค์การนักศึกษาก็ได้ คิดหารือ ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะช่วยในการบรรเทาหรือเยียวยานักศึกษาได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เลยเป็นโครงการของวันนี้ครับ คือโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน ที่จะนำขนมนมข้าว มาช่วยเพื่อนนักศึกษาได้ ผมมองว่าไอ้ถุงนี้อาจจะไม่ได้มีมูลค่ามากมายนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็น มื้อหนึ่งที่ช่วยประหยัดให้กับนักศึกษาได้บ้างอย่าลืมครับว่าถุงนี้อาจจะมีราคาแค่40 บาท แต่เมื่อรวมๆเป็นร้อยๆถุง มันก็มีมูลค่ามากเหมือนกันนะครับ ในการนี้องค์การนักศึกษาก็เลยเป็นต้นแบบหรือเป็นตัวอย่าง ช่วยในการบรรเทาเยียวยา ให้กับนักศึกษา เหตุผลที่องค์การนักศึกษาได้เริ่ม การช่วยเหลือที่หอพักนักศึกษา ก็อยากจะทำให้นักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยได้รู้จักการให้ รวมถึงได้เห็นคุณค่าของการรับ แล้วก็เขาสามารถนำสิ่งเหล่านี้ครับไปต่อยอดสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม
และนี่ก็คือแนวความคิดนะคะ แล้วก็การช่วยเหลือแบ่งปันในยามวิกฤตโควิด-19 ของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ที่สะท้อนให้เห็นความเป็นทั้งคนเก่งและคนดีมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือสังคมค่ะ